ฉัน มีชื่อว่าทักษิณชัยเสน
เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกม Minecraft Mod Horror อลังการที่เบเกตแนะนำมาให้นะ ก็ถือว่าเป็น mod ที่แบบน่ากลัวเลยทีเดียวเชียวและถึงตายแล้วแหละพี่พี่เออและก็อีกอย่างหนึงคือภาพสวยไปไหนเนี่ยไม่เคยเล่น Minecraft ภาพสวยขนาดนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะโอเควันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกเลยนะแต่บอกเลยว่าคืนแรกอะน่ากลัวนะเว้ย
ไอ้หมู่บ้านข้างหน้าเลย
เบ
โอ้นอนนั่นแหละนอนนั่นแหละ
เกตมันคือหมู่บ้าน horror หรือเปล่า
เฮ้ยว่า horror อะบูม
ก็ยังมาวัวของเป็นของ Warden ไม่ใช่
เฮ้ย
Minor Moon ได้เกิดขึ้นแล้ว what the fuck
ทำไมกลางคืนแล้วอ่ะ
มันบอก Minor Moon ได้เกิดขึ้นแล้วเราเข้ามาในบ้านหลังนี้
คืออะไร
ศพอยู่อย่างนี้ด้วยมันคืออะไรพี่บูมมาดูในบ้านนี่
ไหน
มีศพอยู่อย่างนี้ด้วยปักอยู่เลย
เฮ้ย
วะ
นี่มันไม่ใช่หมู่บ้านเป็นสีแล้วมันคือหมู่บ้านหลอกมึงเอามา
เราไปนอนได้ไหม
เออกูไปนอนในบ้านดีกว่า
เออไปหาเตียงนอนไหม
ไป
เพื่อความอยู่รอดของพวกเราในคืนแรก
รีบเข้าบ้านเลยรีบเข้าเลย พี่ขอ save หน่อยพี่
เอาไป
save แล้วกู save แล้ว save แล้ว
กูไปหาบ้านนอนก่อน เฮ้ยเฮ้ย
โทษทีโทษที
แล้วน้องกูฝุดโลด้าเขาให้ไงไอ้ใครเคาะประตูอ่ะใครเคาะกระจกกูอ่ะมีคนเคาะกระจกกู
เฮ้ยผี
เฮ้ย มีผีอยู่หน้ากระจกกูไอ้เหี้ย
เอาไปพีโดนแล้ว
มันมีผีอยู่มันมีผีอยู่ข้างนอกเลยเมื่อกี้กูเห็นแล้วมึงออกไปดูดิ
มึงไม่เห็นหน้ากระจกเหรอเมื่อกี้อ่ะ ปิดประตูปิดประตูอ๋อนี่คือซอมบี้เว้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
มันคือผี
เราต้องเก็บไม้ดิบเว้ย
เออเอาไม้เอาไม้ไปเอาไม้
เมื่อกี้เสียงไก่หรือเสียงใครหัวเราะ
เราจะเห็นมันรอบทิศเลยบุม
<laughs> พี่นั่นตัวอะไรอ่ะ
เล่นกับเราบูมอยากเล่นกับเรา
<laughs> ไรเหี้ยนี่จะแค่กูหาพ่อ ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยอย่าเปิดประตูนะ
บูมเมื่อกี้กูเห็นเลือดมันแบบกี่หลอดก็ไม่รู้อะโคตรเยอะเลย
เอาว่าไงเบเกต
ผมเอาเตียงมาผมเอาเตียงมา
เฮ้ยมึงดูในแมปดิมีแต่ตัวสีแดงเห็นป่ะ
พวกสีเขียวคือวิญญาณ
เฮ้ย ทำไมภาพกูซูมอ่ะทำไมภาพ
ทำไมภาพซูมอ่ะ
เฮ้ยภาพซูม
มันซูมไปไหนอ่ะ
เจอของจริงเหรอ
ไอ้กดตัวซีมันซูมได้ด้วยว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยวิญญาณวิญญาณ
เฮียเฮีย อะไรอ่ะอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ผมโดนแดมค่ะ
ไอ้เหี้ยไม่จับสแกนกูตรงหน้าเมื่อกี้เออเหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แมงมุมเคลื่อนที่แบบสมจริงแมงมุมเคลื่อนที่แบบสมจริง
เอาแล้วกูไม่ save อ่ะ
ฆ่ากูทีกูอยากไปเกิดใหม่แล้วไอ้เหี้ยพี่บีพี่บีกูอยู่หลังมึงพี่บีพี่บี พี่บีเราอยู่ด้วยกันก่อนไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
พี่ขุดรูอยู่ไหมขุดรูแล้วแม่งแบบอยู่กันสองคนไหม
เออไปบ้านไปบ้านก่อนไปบ้านก่อนมาแล้วมาแล้วกูมาบ้านแล้ว
ผมว่าเราอาจจะต้องคลาสสิกคลาสสิกลงรูแล้ว
พี่ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่ขวามือพี่ เข้าแล้วโอ
เตียงวางเตียงนอน้นอนนอนนอน
ปิดประตูด้วยไอ้เหี้ย โอ้เสียงปีนบันไดแย่มากเลย
โอ้เราอยู่จนเช้าเลย
มีอะไรตัวอะไรนั่นตัวอะไรวัว
กูมาดูแบบ วัว
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
skeleton ข้างๆพี่เลยใส่ชุดเกราะด้วย พี่วัวชนพี่
โอ้ ยควาย
เฮ้ย creeper แม่งหน้าตาแม่งสุดยอดเลย creeper enchant
มันไล่ชน เลยพี่พี
โอ้
แม่งตายแล้วทิ้งศพไปด้วยเจ๋งเป็นบ้าเฮ้ยไอ้เหี้ย NPC อยู่ตรงนี้กูอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นมิตรกับเราหรือเปล่าตอนกลางคืนอะ
เฮ้ยพวกมึงชาวบ้านมันเป็นผีดูดิดูกูก็ตามัน
เออกูเห็นแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ตัวอะไรเกาะหน้ามึงอะ
โอ้ ยตัวอะไรอ่ะ
แม่งไปเลยไอ้เหี้ยเกลือโอ้โหเหี้ยศพไอซ์เคโนนอนอยู่ตรงนั้น <laughs> นอนบ้าฝูงซอมบี้
บุมกูเจอผีดุร้ายบุม
มึงพูดไปก็เท่านั้นน่ะกูไม่เห็นไอ้เหี้ย
มึงมาประสาทดิแล้วมึงจะเห็นเลยตัวน่ากลัวเลย
น่ากลัวแค่ไหน
What the fuck ผมได้ยินเสียงอะไร
เฮ้ยกูได้เสียงอะไรใครจะทำอะไรกูอย่านะกูวิ่งมาประสาทแล้วมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างในอ่ะ
ไหนวะ
What the fuck มันมืดของมันเอง
ไอ้กูเผลอไปเข้าปราสาทอะแย่แล้ว ไม่กล้าออกแล้วตอนนี้สร้าง barricade ป้องกันตนเอง <laughs> ถ้ากูอยู่ตรงนี้แล้วมึงจะทำยังไงไอ้สัตว์
อยู่ในปราสาทเนี่ยปราสาทที่กู
<laughs> ตกใจไปเกตไอ้ควาย
ไม่ผม เอง พี่กดรับรางวัลเลยกด E แล้วกดไปที่สมุดรับรางวัลเป็นเพชรในงานกับกดแอปเปิล
อีสมุด น่ากลัวใช่ไหม
แม่งจะมาแกไอ้สัตว์เอ้ย
โคตรน่ากลัวเลย
5 minutes later.
พี่อย่าเปิดหน้าต่าง
ก็จะดูวิวกูอยากรู้ว่ามีผีอะไรบ้าง
โอเคเปิด
อยากเสพเฮ้ยกูได้แล้วนี่หว่ากูได้ดับไม้
พี่
ไอ้เหี้ยโดนดับไม้
บูมาเพชรมาพี่บูมาเพชรมามัดเม็ดนึงมันครับดับได้พอดี
เฮ้ยอะไรอ่ะกูโดนอะไรเขียวๆอ่ะ What the fuck ไอ้ด้านซ้ายมือมันมีโกเลมพ่นอะไรอยู่บนหัวมึงอ่ะพี่พีกระโดดมาดูด้านซ้ายมือเห็นเปล่า
ตัวเรา เออว่ะผีเจอมีดเพชรกูหน่อยดิ
นี่อะไรอ่ะนี่ตัวอะไร
ตัวอะไรใหญ่จังเลยเลือด100มันคือผีตายท้องกลมอ่ะบุม
เลือดร้อย
เออว่ามันคือ The Blacknet The Blacknet หงายท้องเลยและศพแม่งบังอะไรบ้านกูด้วยนี่ฟางข้าวเต็มเลยมากุดฟางข้าวดิ
ฟังเข้าไปทำอะไร
ไว้ทำขนมปังไงตอนกลางวันนี่เป็นตอนที่เราต้องทำอะไรให้เยอะที่สุดไม่งั้นเราจะเสียเปล่าไปเยอะตอนกลางคืน
ทำไมฟางข้าวถึงเป็นขนมปังได้นวัตกรรมใหม่อะ
เออ อย่าถามเหอะใช้ไปนะ
<laughs>
อย่าสงสัยนะพี่
อย่าสงสัยอะไรมากมายนะเราไปหา shelter อะไรอยู่ดีไหม
ที่นี่ก็ shelter นะ
คือถ้ามึงไม่หาเตียงมารวมกันน่ะเราจะไปเกิดคนละที่เว้ยแล้วก็จะต่างคนต่างเล่นแล้วก็ตายกันไม่หยุดไง ไปไหนอะจะไปไหนกันน่ะ
ไม่รู้ผมเห็นพี่พีเดิน
ไปไหนกูไม่ไปไหน
แมงปอยักษ์ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ไปกูอยู่นะ
ย่อยซะละ
กูตายหมดเลย
โอ้ยพี่พีไปผมเลยไปด้วย
กูไม่ได้ไปเว้ย
แล้วในแบบอ่ะมึงกูเห็น
พี่เดินออกมานะ
เนี่ยพี่อยู่ตรงเนี้ย
มึงในแบบ
พวกเองเนี่ยไปเก็บไป
นั่นแหละตัวเหี้ยนั่นแหละไอ้เหี้ย
เนี่ยเราไปสร้างบ้านอยู่ตรงรูนั่นไหมที่เราเนี่ยรูนั่นอ่ะ
โอ้ยรู้นั่น
เออดูปลอดภัยมากเลย
คือเราไม่มีเตียงต้องไปเอาเตียงกลับมาก่อน
เออกูมี มึงมา save
มีกี่อัน
3 อันหรือเปล่า
มีอันเดียวมึงมา save ตรงนี้ได้
ไอ้เหี้ยพี่คือมึงวิ่งมาแล้วไม่มีของเหี้ยอะไรทั้งนั้นน่ะ
กูมีมีด
ไม่เกี่ยวกับมีด กี่ยวว่าจะทำยังไงให้เรารอดพ้นกลางคืนแย่แล้วพระอาทิตย์จะตก
ไม่มันจะไม่กลางคืนจะไม่กลางคืนมึงมานี่มึงมานี่กูจะพาขึ้นมาดูข้างบนบรรยากาศอะเสพบรรยากาศเลยดิ
ถ้าเราตาย
ภาพมันสวยแล้วเว้ย
เรามากลับมาเอาไม่ได้แล้วนะแย่แล้วเหลืออีกเวลาไม่นานแล้วมันจะตกแล้วพระอาทิตย์อะ
มันก็รีบไปใครให้มึงมาเนี่ย
มึงแหละเนี่ยดูปลอดภัยอะดูมีชั้นสองอะ
ดูดิดูวิวชั้นบนก็ได้
เดี๋ยวตรงนี้แหละเบเกตตรงนี้แหละน้องบ้านหลังนี้แหละคือของเรา
เรียบร้อยเอาละ
save เอา save พี่บางเตียง กูกลัวขุดๆแล้วแม่งมีอะไรโผล่จากต้นไม้
<laughs> เราจะทำขนมปังได้ยังไงวะ
ก็เอาฟางมาแยกก่อนแล้วเอาฟางเรียงกันล่างสามอันแค่นั้นแหละ
เอา
โต๊ะข้าวไงวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเราแม่งไม่ได้เลิกไมค์คราฟกันนานนะกูว่านะ
อ๋อได้ ไม่กูแบบกูไม่รู้กูจำไม่ได้จริงๆอ๋อไม้สี่อันโอเคกูได้โต๊ะคราฟแล้วพวกโง่เอ้ย
แม่งกูอยู่มุมระหว่างกลางตรงนี้กว่ากูว่าแม่งปลอดภัย
บูมมันไม่เห็นได้เลยไอ้เหี้ยขนมปังมึงอะมาเอาฟางไว้ข้างล่างสามอันใช่ไหม
มึงแยกฟางอย่างไอสัตว์
อ๋อเออวะ
<laughs> ยันว่ากูกำลังจะขึ้นแล้วนะไอ้เหี้ย
มันเหมือนพี่จะทำ pickaxe แต่ไม่แยกไม้ก่อนนะ
ไม้ก็แบบกูรอแต่ของพวกมึงอย่างเดียวกูไม่เคยทำเอง
แต่พี่จะเอามือขุดหินมันขุดเป็นก็ไม่ได้เลยดิมันก็แตกเปล่าๆดิพี่
อ้าวแล้วต้องใช้อะไรขุดอ่ะ
ต้องใช้ pickaxe กันนี้นี่
ไอ้เหี้ยแม่งลืมหมดเลยเหรอวะลืมไปหมดเลย
โยนมา
อันนี้ pickaxe พี่เอาไว้
แบบแม่งลืมทุกอย่างเลยเหรอวะ
แม่งกูลืมจริงด้วย ไอ้เหี้ย
โดนผลืด โดนผลืดเข้าไปเมื่อกี้
แล้วแม่งกูขึ้นเลยขึ้นมาเร็ววีขึ้นมา
กูแค่บล็อกเดียวมันพุ่งเข้าหน้าเลยเฮ้ย
อันนี้ผมวางเตาเผาทำการเผาไว้นี่แล้วเผา
พอฐานนั่นแหละ
ถ่าน
บอกวิญญาณร้ายเมื่อกี้บอกวิญญาณร้าย
เผาถ่าน
เรามีวิญญาณร้ายอยู่ในบ้านเมื่อกี้
ไอ้ขุดลงไปมึงระวังนะมันออกมาจากบล็อกด้วย
ขู่ <laughs>
แม่ง
แล้ว
แม่งมันโหย
ไป กูไม่ได้ขู่ กูเคยเห็น trailer
ไอ้พวกมึงข้างล่างปลอดภัยมากเลยไม่มีอะไรเลย ลงมาได้นะเผื่อมันมาขุดหาแร่หาอะไร
คือมึงตั้งเอาไว้แบบไม่ให้เพื่อนลงเลยไอ้เหี้ยลงไปแล้วตายลงไปแล้วแม่งตายเลย
ลึกอยู่
พี่บุ๋มสามารถลงมาทำข้างล่างที่ผมขุดได้นะ
กูลงถ้ำไปเกต
บูมทำกูดีกว่า
ถ้ำไปเกตแม่งปลอดภัยใช่ไหมไอ้เหี้ยทำคนโง่แม่งไม่ไหว ไม่ไหวเลย
แม่งแล้วกูได้นะพวกมึงไม่ต้องมาแบ่งนะเฮ้ย
อะไร
กูเจอบาดาล
เฮ้ยเนี่ยเราเจอแล้วถ้ำ
เฮ้ยบ่อบาดาล
เราเจอบาดาล
เบเกตนั่นเหล็กนี่
โอ้ขุดใต้นะแม่งเราไม่มีแรงเหรอ
ทอดหน่อยผมมองไม่เห็น
เราไม่มีแรงใช่ถูกต้อง
เอาที่ไงพี่
ถอยไปถอยไป ถอย
<laughs> เกิดมาวันนี้
สุดท้ายแล้วทำเขาก็ใช้งานไม่ได้นี่ว่า
โอ้ แน่จริงก็อย่าใช้ทำกูดิ ทำไมถึงมีเสียงแก๊สวะเฮ้ยแก๊ส
มัน
แล้วแกอยู่นี่ดิ
มันออกมาจากนรกอะดิคือประตูนรกแตกตอนนั้นผีออกมาเว้ยมันมีรอของมัน
ไม่เอา
รู้ได้ไง
แม่งเอ้ยเพิ่งเล่นด้วยกันนะแท้
เมื่อกี้ยังลืมสูตรคาบอยู่เลยรู้ได้ยังไง
ไอ้ที่รอละอ่านสูตรข้าว pickaxe อ่านไม่เป็นเลย คือถ้ามีอะไร bomb มาตอนนี้นี่กูเตรียมตัวกรีดนั่นแหละ
ข้างหลังเราได้ปักท็อตไหมอย่าลืมปักนะมันแค่สว่างในมือเราอะแต่มันไม่สว่างในเกมมอนยังเกิดได้นะ
เดี๋ยวกูไปไล่เอาท็อตในเมืองออกให้หมดเลยไหมแล้วก็เอาไว้ใช้อ่ะ
ไม่ต้องหรอกเราเนี่ยกูมี60อันแล้วเนี่ยโอ้ข้างบนมีโคด้วยว่ะ
นี่เฮ้ยโทษอะไรวะ
เอ๊ะมันอะไรยังไงวะฮะ
อันนี้คือเป้าหมายชัดเจน
<laughs> อะไรวะ
คือแม่ งวิ่งมานี่แล้วก็แบบขอโทษไอ้เหี้ยวิ่งมาตบหัวกูแล้วบอกว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจไอ้เหี้ย
ไหนทอดวะ
ทำเอาเอง
เป็นไงมันไม่รู้วิธีทำหรอกไอ้เหี้ย
เมื่อแกมาทำเพื่อ โอ้ยมันมีแต่ นี่เลยว่ะโคเต็มไปหมดเลยดูดิ
ระวังนะ ระวังผีออกมาจาก
อย่าขู่ดิ
กูไม่ได้ขู่ไอ้เหี้ยผีมันออกมาจากบล็อกได้นะเว้ย
มันลงมาจากฐานด้วยนะทำไมถึงอยากอยู่ในฐานวะ
มันเป็นคนเอาถ่าน
เมื่อกี้ผมเจอผมหันหลังแล้วเจอ Herobrine แล้วมันก็วับหายไป
หลอกพวกกูหรือเปล่า
มันไม่มีจริงหรอกกิโลบายไปเกต
แต่ผมเห็นจริงนะเมื่อกี้
พี่ไปดูรอมาละ
มันอยู่หลังผมแล้วมันก็หายไป
มันเป็นเรื่องของเด็กขี้โมยกิโลบาย
<laughs>
มันไม่มีจริงเกต
ผมหลอกผู้ใหญ่
โอเคเราลงได้ละ เรา
พี่ตัวอะไร ตัวอะไรข้างบนไม่รู้
เฮ้ยกูมันกัดกูอะบูมันกัดกูเรื่อยๆอะ มันคือตัวอะไรวะ
มันคือตัวอะไรอะน้ำมัน
บูผีเข้ากูผีเข้ากู
ไง มันคือเดอะลูเกอร์
แล้วก็
เอาหายไปลูเกอร์นี่คือแร่อะไรวะ
copper เปล่า
มันคือแอนซีดีแอน
แม่งกลวยทำเพชรเต็มเลย
โมเปล่า
เพื่ออะไรพี่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อุดไว้ก่อนได้ไหมอุดอุกากาอุกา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 อุกากา
ตรงนั้นอ่ะมีเพชรเต็มเลยพวกมึง
เฮ้ยตีทีเดียวแม่งขึ้นภาษา
ไหนพี่
ออกไปเลย
เออร์เลอร์เลย
ก็ไม่ตะโกนเลยไม่เอาจริงแล้ว
ออกไปเจอเพชรแบบเป็นสิบสิบเพชรเลย
นั่นมันไม่ใช่เพชรนั่นมันมอสที่อยู่ตรงกำแพง
พระเจ้าช่วย
ไม่ใช่ได้ยังไงวะ
มันไม่ใช่เพชร
พระเจ้าช่วยมันมองเพชร
มันมอสแสง
มองมอดเป็นเพชร นี่เอาตาย
แม่งเสียงตีนแหลกอะ
พี่ระวังนะไฟพี่ Enderman เดิน
กูไม่มองมันอยู่แล้วกูฉลาด
Enderman ภาคนี้จะดุขนาดไหนวะ
ลองไปดูดิ
กู เจอหลุมยักษ์อะ
โอ้โหดูมันเดินไปดิมันเดินไปแบบไม่รอเพื่อนไม่อะไรแล้วไปเชิญแล้วกูอยู่กับเบเกตเดี๋ยว Goodbye ออกเกมแล้วมีอะไรอ่ะมึงอย่าออกเกมทำไมมึงอ่ะ
<laughs> เขายังอยู่เขาแค่แกล้ง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไง
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
แกล้งเปล่า
ไอเชี่ยเน็ตหลุดโว้ย
หลอกเปล่า
<laughs> หลอกหรือเปล่า
จะหลอกกันมาอะไรอ่ะ
หลอกหรือเปล่า
กูเห็นมึงวิ่งไปแล้วพอกูบอกมึงไม่ <laughs> กูกลับไปอยู่ไปเกมแล้วมึงก็ออกไปเลยเกลือ
ไม
นึกก็เก่ลือ
เน็ตมันหลุดอ้าวใครก็ได้กลับมาช่วยที
<laughs> โอ้ยเหลือจะเชื่อ
ไอ้เหี้ยมันแบบมันน่าจะหลุดแล้วแบบปุ่มเดิมมันน่าจะค้างตอนหลุดพอดีเว้ย
คุณรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังไล่คุณบอกว่าคุณรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลัง
You feel like something
กูเหลือเลือดหลอดเดียวอ่ะขอของกินหน่อยได้ไหม
ไล่คุณ
อ่ะกูให้
มันมาแล้ว
พี่
Help
ยังแม่ตัวไรอ่ะ แม่แกแม่ง
Oh no
นอนเจียวโด เลย
<laughs>
ไอ้มึงขโมยของดิ <laughs> ไม่มีพิษ
ไม่มี
แม่งกูนึกว่ามันเพชรเป็นเรียงกันเป็นต่ำเลย
เฮ้ยเปิดไปเจอหัวไอ้เดอร์ดากอนระวังนะ
เป็นเรียงเป็นต่ำไอ้เหี้ยแล้วตอนนี้แม่งพร้อมเป็นแนวหน้าให้เพื่อนไง นี่มัน ไม่ใช่ทางปกตินี่
เหมือนเป็นชั้นที่ลึกเอ้ยนั่นมัน Enderman มัน
นี่คืออะไรนี่คือตัวอะไรอ่ะ วิ่
โอ้ยเขียว
ระเบิดไอ้สัตว์
ระเบิดตัวเอง
เขียว
แม่งมันคือ Boomer Boomer ใน Left 4 Dead เชี่ยเจ็บสัตว์เจ็บสัตว์ตายตายแน่
โคตรเจ็บเลย พี่พีโดน Falling Anvil ฆ่าตายหมายความว่าไง
คืออะไรอ่ะ
ตายเลยนั่นไงกูว่าแล
มันคือ้ตัวอะไรอ่ะ
ว
เดี๋ยวไปกันหมดเลย
โอ้ตายห่าหมดเลยอะฮะไม่ตลกเลยนะแบบนี้นะแบบไม่สนุกเลย <laughs> เครียดอะไม่สนุกเลยแบบไม่แบบกันนี้กันดาอะไรทั้งนั้นนะอย่านะขอก่อน
ระวังมันเยอะ
ไปละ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 
แล้ววิ่งเลยมันไปเลยไหม
อุ้ยดูมันดิโอ้ยแม่ง การโจมตีศักดิ์สิทธิ์กูไม่คิดว่าแบบนี้มันจะใส่ไปเยอะขนาดนี้คือมันจะมีจุดจบเหมือนกันเลยใช่ไหมจุดจบของมันจะเป็นยังไงวะแบบนี้กูอยากรู้ว่ามันมีเนื้อเรื่องมันมีรอไหมมึงอ่านมาดิพี่
มีดิ
รอคืออะไรจุดจบคืออะไร
รอคือเลย
ให้เราไปฆ่าแวมไพร์
ไม่ได้พูดขึ้นมาเองใช่ไหมวะ
ตรงนี้เรื่องแต่งชัวร์
อะไรวะ
<laughs>